ติดแบล็คลิสต์ ติดแบล็คลิสต์ ก็ซื้อบ้านได้นะคะ ทุกคนนะคะเคยได้ยินไหมคะมีแต่เคยได้ยินว่าติดแบล็คลิสต์นี่คือจบอนาคตแล้วนะคะทางการเงินนะคะเหมือนตายทั้งเป็นนะคะ ไม่ได้ผุดได้เกิดแล้วชาตินี้นะคะคนมักจะคิดกันแบบนี้ว่าติดแบล็คลิสต์เนี่ยก็คือหมดและหมดหนทางแต่จริงๆแล้วติดแบล็คลิสต์สามารถซื้อบ้านได้วิธีการยังไงนะคะมีสามขั้นตอนนะคะสามขั้นตอนเอ่อว่าทำยังไงจะ จะซื้อบ้านได้จากการติดแบล็คลิสต์หนึ่งนะคะไปเช็คเครดิตบูโรนะคะเช็คเครดิตบูโรก็คือเอ่อ ไปที่ธนาคารต่างๆนะคะบอกว่าเช็คเครดิตบูโรเดี๋ยวนี้สามารถเช็คจากในแอปธนาคารได้นะคะน่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะแล้ววิธีที่แน่นอนแล้วก็คือรู้คำตอบชัดเจนเลยอันนั้นคือรู้เครดิตเบื้องต้นนะคะรู้เครดิตเบื้องต้น รู้เครดิตเบื้องต้นแต่เรายังไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไงอ่ะบอกเทคนิคเคล็ดลับความลับไปเลยไปที่ธนาคารธอสธนาคารธอสนี่สนับสนุนเรื่องการมีบ้านสำหรับประชาชนอยู่แล้วนะคะไปที่ฝ่ายสินเชื่อบอกว่าขอตรวจเครดิตขอตรวจเครดิตบูโรนะคะเอ่อก็จะเป็นประมาณเรารอประมาณอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จะทราบผลคะแนนเครดิตเลยนะคะว่าสกอร์เราอยู่ ระดับไหนนะคะเขาก็จะมีสกอร์ A B C D E F นะคะแล้วก็ก็จะบอกด้วยว่าคุณอยู่เกรดไหนเกรด A เนี่ยกู้ได้อยู่แล้วนะคะถ้าเป็นสกอร์ตกก็จะมีวิธีการที่ธนาคารบอกว่า ความสามารถของคุณเนี่ยคะแนนคะแนนเครดิตของคุณเนี่ยต้องแก้ไขแบบไหนนะคะจะมีที่ปิดหนี้แล้วก็กู้ได้เลยหรือปิดหนี้แล้วต้องรอระยะเวลาอันนี้คือ step แรก step ที่สองเมื่อเรารู้แล้วว่า คะแนน สกอร์เครดิตเราอยู่ในระดับไหนแล้วเราก็ไปจัดการแก้ไขตามนั้นซะที่ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาให้คำแนะนำมาว่าวิธีแก้ไขให้เครดิตกลับมาสู่ปกตินะคะเมื่อแก้เครดิตได้แล้วนะคะ ก็วางแผนซะเช็ควงเงินขั้นต่อไปก็คือขั้นตอนที่สามก็คือเช็ควงเงินความสามารถของเรานะคะความสามารถว่ารายได้เท่านี้มีภาระเท่านี้เงินคงเหลือเท่านี้สามารถกู้ได้ที่วงเงินเท่าไหร่นั่นก็คือขั้นตอนที่สามจากนั้นก็ไปเลือกบ้านได้เลยค่ะสามขั้นตอนคร่าวๆนะคะแต่ถ้าอยากรู้เจาะลึกลงไปในรายรายละเอียดของแต่ละบุคคลนะคะมาปรึกษาได้นะคะพี่เอ เอ วัน โบเกอร์นะคะมาดาม เอ วัน นะคะสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยนะคะ